ควยเหี้ย เออ เรื่อง
ไอ้สัตว์มากับกูปะเนี่ย
ไม่ได้มากูเมื่อกี้
โอ้ กูวิ่งได้แค่นี้ก็บุญหัวกูแล้วหลวง
อาร์ตบอกเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเดี๋ยวก็เข้ากันแล้วอาร์ตบอกเพิ่งมา
เฮ้ยรอก่อน รอก่อนรอก่อน ไอ้เหี้ย ข้างหลังกูไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้จะไปยืนตรงไหนนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนนู้นก็มาทับกูเดี๋ยวคนนี้มาทับกู
เออเขียวมันวิ่งไปพร้อมกันหมดเลยอะ
เออ พอกูลงมากูก็ตามใครเขาไม่ทันก็รู้ว่าขากูไม่ดีก็ยังใช้กูลง
สวยน้องอย่าให้เขายิงง่าย
ให้กี่โมงวะพี่ต้องกี่โมงวะ
มันถ่ายวิดีโออยู่มันดูไม่ได้ดิ
ไอ้บอลกี่โมงบอล ดูดิเหี้ย เที่ยงคืน5 นาทีเหรอ สิบไปแล้วน้ำอยู่ก่อนน้ำอยู่ เสร็จนี่เราไปไหนต่อ เออทางเข้าบ้านพอดี
สวยตัน
ทางเข้าบ้านพอดีแล้วตอนนี้
แฮน
ไม่เอาอะไรเลย
โค้ชเงียบจังเกมเมื่อกี้
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะกลัว
โอ้นักเตะกู ไอ้สองตัวนั้นก็
โค้ชก็สั่งสิพี่เงียบได้ไงเออลูกทีมเล่นไม่ตามแผนที่ก็
หมดเวลาแล้ว ไปแล้วกูควรตีเสร็จก่อนอาบน้ำ ไหนอาบน้ำกันดิ ที่อาบน้ำก่อน
ดู นี่เหลือแค่ทีมน้ำเงินเหรอ
เดี๋ยวไง
ใช่ก็ทีมน้ำเงินไงพี่ สวย ฉีกดิตันเออ เสาสอง
ไอ้เหี้ยติดกิ๊บเลยอ่ะ
คนนี้ยืนดีหลังเสื้อทีมขาวอะ แกนิ่งดี ตีบังกล้องพี่ สวยสวย ขวาไงพี่วัดอะ โอ้โห เฮียแล้วไง ว่าแล้ว เกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยจะเป็นสกอร์อ่ะ
เออตรงเมื่อกี้ก็เข้าอ่ะ
วันนี้เป็นสกอร์แบบงงๆ
เจอลูกดีได้คุ้นไปอย่างสวย
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าเชียวละ
ขึงไว้
ล้มอีกไอ้เหี้ยล้มอีก ตอนแรกนี่ไม่ล้มเลยแต่ว่าล้มยาก
วัดมึงเล่นหน้าเหรอวะ สวย ต่อ ตอนอ่ะ
ไอ้เหี้ยติดไอ้ขุนแล้วไอ้ขุนเอาแล้วไอ้ขุนเอาแล้ว
มันหนาจริง
หนาวไม่ลงอ่ะเหี้ยนอกจากมันขาเปียเอง
ใช่มันไม่เปรี้ยเลยเดี๋ยวมันหนาแข็งเลย
แต่วันนี้ตีก็วิ่งเยอะอยู่
ได้อีกพี่ตี ทีมน้ำเงินไม่ครบหรอกเชื่อผม ได้ บอลเราบอลเรา เล่นกันเงียบจะไม่ให้เสียงกันเลย หลุดแล้ววัด
โอ้โห ไอ้เหี้ยถ้าโดนหน้าเรียบร้อยเลย กินเลย
มึงเรียกเลยวัดเด็กไม่จ่ายบอลให้มึงเลยน่ะ